ละครสั้นเรื่อง ขี้เกียจตื่นนอน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เอา นอนแล้วนะ เอาเมื่อเพื่อนมาปลุก นะเดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดนี้ ชุดนี้ดีกว่าสวยมากเลย ไป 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 ไปขับ ไปขี่จักรยานกัน วันนี้จะไปสวนสนุกไหมเพื่อน เอาอ่ะ ฉันน่ะต้องอุตส่าห์ไปเดินเองอีกแล้ว ก็ได้ แต่ฉันน่ะจะ เป็นคนขี่จักรยานนะ โอเคได้ เอา รถมาชนซะอีกแล้วมา เฮ้ยมิโอมิโอเร็วๆทุกคนใครโดนรถชนบ้าง ไม่มีเลย ไม่เป็นไรยองฮี ยองฮีไม่ต้องเสียใจ ไปสวนสนุกกัน สปริงมอบมอบมอบซีบา เฮ้ยเฮ้ยคุณระวังนะ โอ้ยขึ้นไปดีกว่า เอาไปลงไหมพี่เปาถ่ายคลิปเพื่อลง
มาอยากถ่ายอ่ะ
แต่พี่อะไม่ถ่ายลงให้นะอันนี้มาปาเนี่ยต้องทำเองรู้ไหม เอา เอา ไม่ไม่จังมาช้ามากเลย เดี๋ยวปรับ speed กว่า ได้เพื่อจะได้ไม่ออกมาไม่ได้เฮ้ย
ก็ตายก็ตาย
เดี๋ยวพาไปนั่งนะ มาหมุน
ตายก็ตาย ตามหน่อยพี่เปาบอกว่าไม่มีเพื่อน
ไป ไม่ ไป ไปกันทุกคนเอาชนเอา
พี่เปา
สาสะ
ทำเองพี่
เฮ้ย นี่ถึงมาหมดแล้ว เราเผลอแซงไปหน่อยเอ้าชนเปิด เราน่าจะมองเห็นเราจะมองไม่เห็นแน่เลย
เดี๋ยวน่าจะ
speed up เลยให้ speed มันแรงขึ้นเพื่อเราจะได้ออกมาไม่ได้วืบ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  วืบโอเคเรียบร้อยไปมาทุกคนมานี่มา ไปเล่นมาหมด เร็วๆกัน ทุกคนจะออกไม่ได้แน่ทุกคนจะออกไม่ได้แน่เฮ้ยมามิจังวิ่งแบบเฮ้ยมิโอเก่งได้ เอา
ก็ตายก็ตายตายดิ
ก็ตาย เรียบร้อยเอา ดูดูเพื่อนๆให้ดูเพื่อนๆนะ
เพื่อนเลย
เดี๋ยวเอา โอเคมา ตามมิโอโอ้ยนี่ ตามได้แล้ว โอ้ยเก่งมากแล้วเหลือมิโอ ใครเห็นมิโอบ้าง มิโออยู่นี่ค่ะหนูเราออกไม่ได้ เกือบได้เกือบได้เกือบได้ได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วมิโออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ค่ะ ใช้อันนี้ซิกแพคออกได้ ไม่เห็นมีปัญหาเลย โอเคมา มิโอตามมามิโออยู่นี่ค่ะ
สีหนึ่ง
โอเคมา
ไปหนึ่งนิ่ง
ไป บ๊ายบายเฮ้ยทุกยังไม่ได้บ๊ายบายเลย ยังไม่อยากดูหนังอ่ะทุกคนเราไปอยู่ตรงนี้กัน
อายุ10 ขวบ
โอเคมา มามาเดี๋ยวฉันจะไปสวนสนุกดีกว่า แต่ว่าวันนี้เอ้า วันนี้เราจะไปเที่ยว ไม่ได้ไปเที่ยว จะไปดูหนังหมีกันนะ เกวดมาก คือว่า เฮ้ยหวัดดีแมวเหมียว เชิญเลยครับ เชิญไปได้